ช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือหมุดหมายปลายทางของทั้งกองทัพและพรรคเพื่อไทยว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ในปี เจ็ดสิบ กระแสทานของพรรคประชาชนเรียกว่ามาแรงในครั้งนี้ก็เป็นที่จับจ้องทั้งพรรคเพื่อไทยและกองทัพว่าจะดำเนินการยุทธศาสตร์ตรงนี้อย่างไรแน่นอนว่าในส่วนตรงนี้เองก็ต้องดูว่าพรรคเพื่อไทยจะจัดขุนพลใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุณอุ๊งอิ๊งจะขึ้นมาควบเองไหมหรือใครจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยทั้งพลเรือนหรือทหารเป็นโจทย์สำคัญอย่างยิ่ง กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรามาอยู่กันที่นอกสถานที่ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อดีตที่ทำการของ Voice ที วี นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะถูกใช้เป็นที่ทำการพรรคเพื่อไทยในอนาคตค่ะแน่นอนว่าในวันนี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้เป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจุดโฟกัสสำคัญในทางการเมืองจึงมีการมองกันว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นจะขึ้นมาคุมกองทัพเองหรือไม่เพราะในอดีตเองบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยซึ่งที่ผ่านมาก็มีพลเรือนหลายท่านเป็นทั้งนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแต่ในกรณีล่าสุดของคุณสุทินคลังแสงเรียกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพลเรือนและไม่ได้เป็นนายกดังนั้นจึงต้องจับตาว่าคุณแพทองธารจะขึ้นมาคุมกองทัพเองหรือไม่เพราะในขณะนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชินวัตรที่ขึ้นมาเป็นนายกนับจากคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งในอดีตเองคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายมายังจุดจบถูกยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด นั่นเองค่ะดังนั้นหากถามถึงท่าทีคุณอุ๊งอิ๊งในเวลานี้เรียกว่ายังไม่ปิดประตูตัวเองได้ตอบคำถามสื่อในเรื่องนี้ว่าจะต้องรอขั้นตอนการโปรดเกล้าตำแหน่งนายกให้เสร็จสิ้นก่อนและก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการพูดคุยเก้าอี้คณะรัฐมนตรีนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วยต้องลองจินตนาการภาพดูนะคะว่าหากสุดท้ายแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและต้องตรวจแถวขุนพลกองทัพจะเป็นอย่างไรก็มีการมองว่าหรือสุดท้ายแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะไม่คุมกองทัพเองอาจจะผ่อนปรนให้คุณสุทินคลังแสงได้นั่งต่อไปหรือไม่เพราะยังมีภารกิจหรือโครงการต่างๆที่ค้างอยู่จำนวนมาก สองโครงการหลักคือโครงการเรือดำน้ำที่ยังอยู่ในชั้นกลาโหมยังไม่มีการนำเข้าครม.ซึ่งคุณสุทินขีดเส้นไว้ว่าจะเข้าครม.กลางเดือนกันยายนนี้ ในส่วนหนึ่งยังมีโครงการเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศที่อยู่ในโปรเซสสุดท้ายแล้วว่า จะเลือกของสวีเดนหรือของสหรัฐระหว่าง Gripen E กับ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ในระยะเวลาตอนนี้เองทั้งบริษัทซาบและบริษัทล็อกฮีดมาตินสวีเดนสหรัฐก็อยู่ในระหว่างการทำสรุป Offset Policy เสนอมายังรัฐบาลแต่ก็สะดุดไปในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินนั้นต้องถูกพ้นสภาพจากการเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเราก็ต้องมา on focus ว่านอกจากคุณสุทินแล้วจะมีขุนพลทหารคนใดมานั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรือไม่หนึ่งในชื่อที่มีมาแต่แรกแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นมาก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตที่การเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติและเป็นอดีตที่ปรึกษานายกยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะว่าสุดท้ายแล้วพลเอกณัฐพลจะได้มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่หรือจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหากสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ดีลข้ามขั้วยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เพราะพลเอกณัฐพลเองก็ถือว่าเป็นสายตรงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารยี่สิบกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ด้วยนั่นเองค่ะอีกหนึ่งรายชื่อที่ต้องจับตาดูว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่ได้แก่พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กก็เป็นที่ปรึกษานายกด้านความมั่นคงให้กับคุณเศรษฐาทวีสินด้วยในสภาวะเช่นนี้คุณทักษิณกำลังถูกมองว่ากำลังโดนสั่งสอนในทางการเมืองหรือไม่ในกรณีที่ต้องมีปรากฏการณ์การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นจากคุณเศรษฐามายังคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเรียกได้ว่าเป็นเดิมพันครั้งสำคัญหลังจากที่คุณทักษิณต้องยอมให้ลูกสาวลงมาสู่สนามทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบและหลีกเลี่ยงไม่ได้มีเรื่องเล่าว่าการหย่อนชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริในค่ำคืนที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นเสมือนการซาวเสียงว่าพรรคร่วมจะมาด้วยกันหมดไหมเพราะหากหย่อนคุณอุ๊งอิ๊งไปเลยอาจจะเสียของเสียชื่อได้แต่เมื่อเช็คแล้วพรรคร่วมมากันหมดจ จึงหย่อนชื่อคุณอุ๊งอิ๊งมาเต็มอัตราศึกในการสู้ศึกการเมืองในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นเจเนเรชันของคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาสู่แผงอำนาจทางการเมืองทั้งฝั่งขั้วพรรคประชาชนนำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิและทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่จะต้องขับเคี่ยวและต่อสู้กันทางการเมืองในเจเนเรชันของคนรุ่นใหม่ที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งในปี เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะอีกเพียงสามปีเท่านั้นก็จะเป็นรอยต่อทางการเมืองจึงต้องจับตามดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะคุมกองทัพด้วยหรือไม่เพราะกองทัพเองก็ต้องเตรียมยุทธศาสตร์ของตัวเองในการรองรับพรรคประชาชนในอนาคตที่มีโอกาสจะชนะเลือกตั้งจากกระแสที่เกิดขึ้นด้วยทางกองทัพเองก็อยู่ในช่วงการเปลี่ยนม้ากลางศึกที่จะเปลี่ยนผบ.ทบ.ในปีนี้โดยมีแคนดิเดตอยู่สองท่านด้วยกันนั่นก็คือพลเอกธราพงษ์มะละคำผู้ช่วยผบ.ทบ.เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ เกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เสนาธิการทหารบกเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบหก เกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรียกว่าเป็นรอยต่อทางการเมืองที่สำคัญหากคุณอุ๊งอิ๊งมานั่งคุมกลาโหมเองจะจัดโผทหารนี้ร่วมด้วยอย่างไรเพราะรัฐมนตรีกลาโหมจะอยู่ในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าในตอนนี้ต้องดูว่าพรรคเพื่อไทยจะยอมให้เก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมไปอยู่ในมือทหารหรืออยู่ในมือพลเรือนเช่นเดิมและหากอยู่ในมือฝั่งใดจะเลือกใครมานั่งตำแหน่งนี้หรือถ้าคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเองแล้วใครจะเป็นรัฐมนตรีช่วยทั้งหมดนี้อยู่ในมือของคุณทักษิณชินวัตรจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรเพราะมีบทเรียนมาแล้วในอดีตตั้งแต่ในยุคของตัวเองและยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะวางน้ำหนักเบาน้ำหนักแรงอย่างไรในทางการเมืองที่จะปูไปสู่ในอนาคตแน่นอนว่าในเวลานี้ทั้งกองทัพและพรรคเพื่อไทยมีจุดหมายปลายทางคือปี เจ็ดสิบ เหมือนกันที่จะต้องรับแรงกระแทกจากคลื่นประชาชนจากพรรคประชาชนนั่นเองค่ะดังนั้นจึงต้องจับตาดูทั้งการตั้งนายกในครั้งนี้และการจัดโผทหารในครั้งนี้ว่าจะมีการวางแม่ทัพในกองในครั้งนี้อย่างไรแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นมือคุณอุ๊งอิ๊งด้วยที่ในฐานะนายกจะต้องนำรายชื่อผอทหารนำขึ้นทูลเกล้าด้วยนั่นเองทั้งหมดนี้จึงเป็นภาพกว้างว่านายกรัฐมนตรีในยุคของคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งจะมีบทบาทต่อกองทัพอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ
SPACEBAR Podcast